สวัสดีค่ะ ช่องเอกกี้ซียูค่ะ มืดค่ำแล้วนะคะ ดึกดื่นค่ำคืนยามวิกาลเนาะ หนูจะพา FC ทุกท่าน ท่านใดที่ยังไม่หลับไม่นอนเนาะ ท่านใดที่นอนดึกๆเนาะ เพื่ออยากรู้หรืออยากเห็นว่า เอ๊ะ บ้านเอกกี้ ร้านเอกกี้ สร้างยังไม่ทันเสร็จแล้วเขาให้มาอยู่นอนแบบเอาฤกษ์เอายามเนี่ยจะนอนกันยังไงนะคะ เผื่อมีท่านใดท่านอยากเห็นเนาะว่าการอยู่การนอนภายใน 3 วันเนี้ยอยากอยู่ยังไงเนาะ เอ๊ะ มีเสียงด้วย เราไปรับชมกันเลยค่ะว่า ฮะ ยังไง เอ๊ะ มาแล้วมา ฮั่น มีเสียงด้วย นี่คือ มุงนี้คือของหนูและน้องกัปตันนะคะ มุงนี้ ส่วน
อะไรเธอ รีวิวที่นอนนะ
<laughs> มารีวิวเผื่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กัปตันลูก
เกิดอะไรขึ้น
สวัสดีครับ พี่บู้
สวัสดีครับ
ครับ
เนียนเลยนะ
<laughs>
คือ
อันนี้คือมุ้งเต็นท์ของพี่เอกเนาะ นอนกับพี่บู้
ใช่
พี่เธอคนริ้วรูดให้มิดชิดนะ
เดี๋ยวจะให้งูเข้ามานอนด้วย เดี๋ยวยุงกัดงู
เออดีมากค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพัดลมแรงๆจากคุณแม่วารุณี
คร
ขอบคุณมากๆนะฮะ
ั บอู้แรงแรงจริงนะ เข้าทะลุเลย
โอ้ ทะลุเลยตอนนี้
หนาวใช่ไหมเบอร์หนึ่งหนาว
หนาวดิ เบอร์หนึ่งนี่ถ้าไม่มีกำแพงนี่อาจจะปลิวไปแล้วเนี่ย
<laughs> บื้อ
ก็เป็นการนอนตามประเพณีเนาะแถวนะแถวบ้านเอกกี้เนี่ยเขาจะแบบนี้นะฮะคือทำไมต้องมานอนได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
เดี๋ยวปิดพัดลมก่อนก็ได้ คือทำไมต้องนอนแบบว่าทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมมีแค่มุงหลังคาแล้วมานอน
ใช่ ใช่
คือเขาถือเคล็ดนะฮะทุกท่านว่าถ้ามานอน คืออะไรนะพูดผิดเนาะเวลาเราทำงานเนี่ย คนที่ทำงานเนี่ยจะนั่งจะกินจะนอนในบริเวณชายคาตรงเนี้ยไม่ได้เลย
ตอนที่ยังทำไม่เสร็จ และยังไม่ได้ทำ
ถ้าที่ยังไม่เสร็จถ้าไม่ขึ้นพิธีอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำพิธีแล้ว เราก็สามารถกินนอนทุกอย่างในนี้ได้หมดเลยนะซึ่งมันจะเป็นความสะดวกสบายสำหรับคนที่มาทำบ้านให้เวลาเหนื่อยพักผ่อนอยากเอนฝนตกอะไรเงี้ยเราก็จะอยู่กันตรงนี้ไงเราก็เลยทำพิธีตรงนี้เพื่อที่ว่าจะได้เข้ามานอนแล้วก็มาอยู่กันแบบสบายๆไงเพราะว่าบางทีบ้านเนาะโดยสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ทำแบบว่า
จ้ะ
เป็นแบบว่าภายในเดือนเดียว2 เดือนเสร็จอะไรแบบนี้นะ ส่วนใหญ่เขาจะทำกันแบบอ่ะปีนี้ยกโครงมุงหลังคา แล้วก็จะเอาอะไรแอมไว้รอบไว้แบบนี้นะแล้วก็อีกปีต่อไปเขาก็จะทำอะไรแบบนี้นะมันก็เลยมีประเพณีแบบนี้
อ่า อืมอืม
เกิดขึ้น ซึ่งเราเนี่ยถามว่า มันเร็วเร็วกว่าชาวบ้านทั่วไปก็คือเรามุงแล้วเราก็จะแอมเลยเนาะนะการทำบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับที่นี่เนาะทุกท่านเนาะ
ใช
นะครับในหลายๆครอบครัวเนี่ยนะครับ
่
อาจจะไม่มี บ้าน แบบนี้เลยก็ได้อะไรแบบนี้นะความหมายมันประมาณนั้นแหละเขาก็เลยแบบว่าเพื่อความสะดวกสบายและตามขนบธรรมเนียม ถึงจะไม่แอมแต่เรา ขึ้นบ้านใหม่แล้วเราก็สามารถมาใช้ชีวิตได้ปกติ ในหน้าบ้านก็จะมีโอ่งน้ำมีโอ่งน้ำมีกองไฟ
อ่า
ให้มันมีครบเป็นบ้านเขาเรียกว่าแบบนั้นแหละประมาณนั้นแหละประเพณีเขา
เป็นบ้านอ่า
นะทุกท่านก็ประมาณนี้แหละครับก็เลยจำเป็นต้องมานอนกันนะครับ3 คืน
อ่า
นะแล้วก็ที่เหลือก็จะนอนจะอะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นเลยฮะ
อืม
โอเค
โอเค
รู้เรื่อง
รู้เรื่องก็ มาถ่าย
<laughs> เจ้าว่ารู้เรื่องหรือเปล่า
<laughs> ก็มาถ่ายนะมาถ่ายทำให้
มาคอยจะเปิดพัดลม
FC ท่านดูเผื่อท่านใดที่นอนดึกคือยังไม่นอน
อ๋ อ
หรือคิดถึงเอกกี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากรู้อยากเห็น
อ๋อ โอ้ดึกแล้ว อาจจะได้ลงตอนเช้าคลิปเนี้ย
อ่า
เพราะว่ามันดึกแล้วยังไม่ปล่อยหรอก
<laughs> อ่าอ่า
ก็ประมาณนี้แหละนะทุกท่านก็
ค่ะ
เหตุผลที่เข้ามานอนมาอะไรก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับอาจจะมีความแตกต่างกับหลายๆพื้นที่นะบางพื้นที่เขาจะต้องแบบบ้านเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเขาถึงทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหม
อ่า
อันนั้นก็เป็นแล้วแต่พื้นที่ไงแต่ว่าแบบเราเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้กัน
อ่าฮะ
ประมาณนั้นแหละครับผม
ค่ะอันนี้ก็เป็นมุ้งของหนูกับน้องกัปตันเนาะ
กันยุง
ที่ว่าเห็นเหมือนมีเตียงนี่ก็คือเป็นเตียงของพ่อเนาะไปยืมมา
เรายกแค่มาเมื่อเย็นเนี่ยยกไปเลย
ใช่เพราะว่าป้องกันน้องเขาด้วยเราไม่มีเต็นท์ไงมีแค่
ถ้ามีเต็นท์แบบนี้โอเคหน่อยกันยุงนอนพื้นได้อ่ยู่
อ่า แต่ว่า ใช และส่วนตรงนั้นคืออะไร ฮะ
ไปพาไปดู
อ่า
ใครนอนข้างๆเจ้า
เออมีใครนอนข้างๆใช่เอ๊ะ <laughs> ตังตังก็นอนอยู่ตรงนี้นะคะ ตังตัง ตังตัง นี่ตังตังโอ้ย ตังตังนอนกับชินจังโป๊ะโป๊ะปิดก่อน โอเคค่ะ น้องกัปตันนอน <laughs> โอ้ยสะดุดสะดุด
เฮ้ยอะไรสะดุดกล้องลายหมด
สะดุด
FC stop ไปก่อนเวลาจะดึงออกกล้องลายหมด
โอ้ สะดุดสะดุด sorry เออขอโทษขอโทษ
ตาลายหมดเลย
ตาลายหมดเลย FC ตาลาย
FC จะเมาดิ
ใช่
ก็ขอบคุณนะฮะที่สอบถามเข้ามาเป็นห่วงเป็นใยอะไรก็ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะขอบคุณ
ขออนุญาตนอนคุยนะทุกท่านเอนหลังหน่อย เมื่อยหลังเหลือเกินวันนี้เนาะ
<laughs> เมื่อยเมื่อยนะคะ
ครับ
เราออกไปข้างนอกกันดีกว่าค่ะ
ครับผม
อ่ะ <laughs> แล้วก็
ไปดูบรรยากาศรอบๆที่มืดๆเป็นยังไง
<laughs> ด้านหน้านี่คือมันดูโล่งๆนะคะ เวลานอนก็เลยต้องหาอะไรมากันมาปิดไว้เนาะ เพราะว่าแบบ มันโล่งเกินไปเนาะเราก็เลยหาอะไรมากันไว้อย่างนี้ก็โอเคค่ะ ก็ขอจบสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านมากๆเลยที่ท่านเมตตากรุณาครอบครัวของพวกหนูนะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอตัวไปนอนพักผ่อนละ สวัสดีค่ะ